กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ลำปางสู้สู้เฮ้
พวกเราชาวตลาดน้ำวังน้ำผึ้งพร้อมใจสู้เพื่อจังหวัดสมุทรปราการ
เอาละมาเจอกันนะฮะ ลำปางฝั่งผม
มิ้นหน่อยเบนเป็นเภสัชกรว่าที่
ส่วนน้องหน่อยนะฮะอยู่ห้องดับจิตนะครับ ไม่ใช่นะครับ
เทศบาล
อยู่เทศบาล
เทศบาล
เทศบาล
มิ้นล่ะคะ
เพิ่งเรียนจบค่ะ
เพิ่งเรียนจบ
จบอะไรมา
จบนิเทศศาสตร์
นิเทศอ่ะ
อันนี้เด็กน้อยน้องไอซ์ม.3
ค่ะ
ลูกนก
ค่ะ
นิเทศที่ไหน
นิเทศ
มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
ราชภัฏธนบุรี
ปี 2ค่ะ
ใบเฟิร์น
ปี 4ค่ะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
โอเคมาดูแผ่นป้ายครับน้ำเดิมตราสิงห์ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยนะฮะร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่และกระซอยเอ็กซ์ตร้า300ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง ชาบูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีรา และก็ชุดเครื่องนอนซาติน
นมเปรี้ยวดีไลท์ ASCG Advanced Grand Sport Nature Gift Pepsi โยเกิร์ตดัชชี่ Air X และวาตาชิโฮม Security ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมลำปางเลือกป้ายพัดลมมีราเดอะไอซ์ทีมสมุทรปราการเลือกป้าย Air X เจอมินในเพลงปัทโท
มองไปต้องสะดุดน้องกระตาแก้วนาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนล่ะคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆอย่างน่ารัก อยากจะตักเปอารักได้บ่นา มองทางซ้ายใจนาเดชบ่แต่กา มองทางขวามาริโอไม่กอดอปัดโทษโทษโทษโอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลย ใจก็อายคือเทพบุตรแต่กาอปากโทษโทษโทษโอ้โหบนหน้าควงไพ่มา เสียอารมณ์คมใจบ่จ้องตาให้ควงแฟนมามาทำใจมันได้จะได้อปากโทษโทษโทษโอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลย ใจก็อายคือเทพบุตรแต่กาอปากโทษโทษโทษโอ้โหบนหน้าควงไพ่มา เสียอารมณ์คมใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจมันได้จะได้
ลำปางหรือสมุทรปราการครับ
ดีทั้งคู่แล้วแต่ชอบสำหรับน้องไอซ์เนี่ยจะออกไปทางดีดหน่อย คือเยอะส่วนน้องมิ้นเนี่ยจะดูนุ่มๆแล้วก็พอดีพอดีสำหรับผม
คือการเต้นของไอซ์เนี่ยมันดูเยอะนะแต่หอมก็พยายามดูกับแดนเซอร์อ๋อเขาแกะท่าใน MV มาอันนี้หอมให้ค่าทำการบ้านแล้วบังเอิญว่าเต้นแรงแต่เสียงไม่ตกก็เลยให้ไปทางไอซ์ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
คือ
น้องไอซ์
ที่เลือกไอซ์เพราะว่าการบ้านทำมาอย่าง
ดีเลยครับ
คือเป๊ะเป็น step step ไปเลยทั้งร้องเต้น
มิ้นท์นะน้อยไปในสายตาหนูส่วนไอซ์ก็เยอะไป
อ้าว
อ่ะน้อยไปก็เยอะไปเอาอันไหนหนูชอบแบบว่ายังไงก็เหลือไว้ก่อนดีกว่า
ถ้าเปรียบเทียบร้านก๋วยเตี๋ยวสองร้านเนี่ยร้านน้องไอซ์เนี่ยจะสว่างสวัยมันดูน่าเข้าไปกินน่านั่งอะไรเงี้ยมันยิ้มแย้มมันน่ารักมันน่าดูเลยเนี่ยนี่ขนาดเป็นเด็กเลยเนี่ยถ้าอายุเท่าพี่ตั๊กนี่โอ้โหคง ไม่อยากจะคิดอ่ะ
5 คะแนนแรกไปอยู่ที่สมุทรปราการครับ
โอเคครับ
battle คู่ที่2หน่อยปะทะลูกนกในเพลงน้ำเต็มแก้ว
น้ำเต็มแก้วเชิญครับ
วันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ
จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่าแต่ยื้อเอามันมาปิดกันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจที่นะเธอ รักหน่อยรู้หน่อยความรั จากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเรือหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ ฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหมถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหายฉันรอให้เธอลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
สมุทรปราการหรือลำปางครับ พอได้10 คะแนนครับจะไปอยู่ที่ไหนนะ ลำปาง 4-1
คู่นี้ไม่ดีทั้งคู่เลยอะ แต่ที่ให้เลือกหน่อยเพราะว่าหน่อยกล้า improvise
คือวันนี้ผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่หรือว่าผิดพลาดพอๆกันลูกนกเนี่ยอาจจะเพี้ยนน้อยกว่าหน่อยแต่ลูกนกเนี่ยเวลาร้องแล้วมันไม่คมมันจะจมลูกเหตุผลคือว่านกอะเวลาร้องเพลงแล้วปากติดไมค์เลยอะมันเลยไม่รู้ว่านกร้องอะไรคือมันไม่คมนะ
อันนี้เป็นเทคนิคนะอันนี้เป็นเทคนิค
ใช่ถ้างั้นผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่เอางี้ละกันเสียงใครเหมาะกับเพลงนี้ หน่อยเหมาะกับเพลงนี้เสียงเขา
โอเคขอบคุณมากครับ
หน่อยทำให้พี่เชื่อได้ว่าหนูเป็นร็อกเกอร์
นี่
พี่เชื่อนะ
ตรงไหนฮะตรงไหนที่ว่า
character
นี่
performance
เมโลดี้หรือตัวโน้ตที่ลูกนกร้องเนี่ยมันเชื่อมต่อกันดีกว่าหน่อย
ชอบ
หน่อยร้องแล้วจะฟังดูกระโดกกระเดกอันนั้นแค่นั้นเองก็เลยเลือกให้ลูกนกครับ
ขอบคุณครับ10 คะแนนนี้เป็นของลำปาง5 คะแนน
5 คะแนนเท่านั้นมาดูกันที่คนสุดท้าย
เบนกับใบเฟิร์นนี่ได้คะแนนสูงมาแล้วทั้งคู่
ครับติดตามครับจะเป็นลำปางหรือสมุทรปราการครับ
คู่นี้
คนตัดสิน
เหมือนอย่างที่พี่แอ๊ดบอกไว้ตั้งแต่แรก
ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่
คู่นี้นี่ใครเข้าไปอีก3ทีมนี่ต้องหนักใจเลยนะก่อนอื่นเราไปคุยกับตัวแทนของลำปางก่อนนะฮะคุณบุญส่งสมพงษ์นายกเทศมนตรีเมืองพิชัยสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไปทำอะไรนะ
ผมจะเอาไปพัฒนาเทศบาลเมืองพิชัยและศูนย์เด็กเล็กของเมืองพิชัยครับ
ครับ
สมุทรปราการครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งคุณสำเนารัศมีทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 ล้าน
1 ล้านทำอะไรดีครับ
ปรับปรุงเวทีดนตรีในสวนครับแล้วก็ทำสวนสมุนไพรถวายพระเทพด้วยครับ
โอเค
สองคนนี้แหละ
เพลงอะไร
เพลงรอยแผลเป็นค่ะ
รอยแผลเป็น
น้องใบเฟิร์นเพลงอะไรคะ
หัวใจถวายวัดค่ะ
หัวใจถวายวัดของ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
แม่พึ่งพุ่มพวงพบเลยเพลงแรกนะครับรอยแผลเป็นน้องเบนลำปาง
บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนักแผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน เขายิงจนสมล้มสุน เขาซัดเสียพรุนเลือดสานก็คงไม่นานแผล มันก็หาย แต่ แผลเป็นนั้น สิมันผนึก ฟังรออยู่ลึกให้นึกจน ตาย รักกันไม่ทันถึง2 ปี รอยร้าวก็มีง่ายง่าย ไม่เคยเสียดายตามใจ เถิดน้อง สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่อย่างกา ไม่แงนหน้า รอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอ ไปดีเถิดน้องอโห สิกรรม อยู่อย่างคนแพ้ ให้แผลเป็นเพื่อน แผลเป็นเสมือนเครื่องเตือนความ จำน้องจนมอสอขอ ลา อีกทั้งราคาก็ ต่ำขอไปตามกรรม ตามวาสนา หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน หลายคน ที่พบ พอเขาได้สบต้องหนี หลบลงหน คว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานคอยโชคดี แต่พี่ยังตามหล่อลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชี ดีไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไร้สุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัดเลย
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ขนลุก
โอ้โห
นี่มันมากันแบบมือโปรทั้งคู่เลยอ่ะ
นี่มันคู่ชิงเหรอ
เสียงดีมากทั้งคู่
โอ้โห
เคยได้ยินเบนมาครั้งหนึ่งแล้ว คือร้องดีมากนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยวันนี้ก็ฟอร์มไม่ตกร้องดีมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ พลังดีหมดพอถึงใบเฟิร์นหอมคิดว่าใบเฟิร์นต้องใจเสียแน่ เพราะว่าเจอเบนร้องขนาดนี้
ใช่
เปิดมาเฮ้ย คนนี้ก็เสียงไม่ธรรมดา แล้วพลังเสียงก็ดีมากนะคะ นิดเดียวจริง ๆ เลยค่ะ ช่วง peak ของเพลงที่ หัวใจถวายวัด ตรงเนี้ย มันควรเป็นลมเดียว นิดเดียวแต่ว่าบอกเลยว่า 2 คนวันนี้ perfect สำหรับหอมมากค่ะ
โอเค
น้องเบนนะครับวันนี้ก็ยังดีแต่ว่าถ้าเทียบคราวที่แล้ว
ครับ
คราวที่แล้วผมว่าดีกว่าแต่ว่าที่ยังรักษาไว้ก็คืออารมณ์เพลง
นี่
อารมณ์เพลงดีส่วนใบเฟิร์นถ้าเทียบกับคราวที่แล้ววันนี้ใบเฟิร์นทำได้ดีกว่าเดิมเสียดายที่ใครคนหนึ่งจะต้องตกรอบไป
เสียดายเลย
นะครับ
พี่รู้สึกว่าวันนี้เบนนะ ทำสู้เขาที่แล้วไม่ได้อาจจะตั้งใจมากจนเกินไปจนมันเลยเกิดอาการเกรงและปั้นเบนก็เลยจะดึงพอเบนดึงไปปุ๊บส่วนความสวยของเพลงอ่ะมันหายในขณะที่เฟิร์นเนี่ยเขาแบ่งทุกอย่างมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะลูกยกเว้นหัวใจถวายท่อนสุดท้ายเนี่ยลูกมันควรจะเป็นลมเดียวแล้วทิ้งไปเลยแค่นั้นเองค่ะใบเฟิร์นเก่งมากลูก
น้องเบนเนี่ยนะฮะคราวนี้ drop ลงมากว่าคราวที่แล้ว เหมือนกันใบเฟิร์นคราวเนี้ยดีขึ้นกว่าคราวที่แล้วไม่ใช่ดีธรรมดานะดีมากด้วย ดีมากๆท่อนที่พี่ชอบของน้องตอนที่น้องบอกว่าให้หลวงพ่อช่วยแผ่เมตตา พี่แอ๊กสัพเพสัตตาโอ้โห อารมณ์หนูสุดยอดมากวันนี้ดีมาก
ตลก
วันนี้ดีมากเสียดายอย่างที่หลายๆคนบอกว่าต้องมีคนหนึ่งไปก่อน
ใช่แล้ว
เขาบอกไปว่าความสำเร็จไม่เคยโน้มมาหาใคร
นี่
เราต้องเขย่งไปหามันเท่านั้น ลือไอคือเหล่าเต้ง ลือเตี่ยกากีขี้กากีแปะเลือขี้เหล่าเต้ง
ใช่ครับพี่ชมพูน่าเครียดหน้าเขาเครียดด้วยหน้าเขาเครียดด้วยทำไม
เครียดเพราะว่าเขาร้องดีมากทั้งคู่ฮะ ผมเขียนไว้เลยว่า perfect ทั้งคู่เลย ใน perfect เนี่ยเป็นยังมีคำแนะนำอยู่บ้างนะครับเบนจะปล่อยลมได้ดีกว่าใบเฟิร์นแต่ว่าใบเฟิร์นวันนี้สิ่งที่ทำได้ดีกว่าเบนก็คืออารมณ์ของเพลงกับตัวโน้ตที่สวยมากเพราะงั้นวันนี้เนี่ยสำหรับผมแนะนำเบนว่าพยายามตัดความกังวลหรือความตั้งใจที่จะทำเพราะไอ้ที่เรามีอยู่ในตัวน่ะ
มันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วพอตั้งใจปั๊บมันจะกลายเป็นสะดุดสะดุดนะฮะที่เหลือก็ถือว่าดีมากๆส่วนใบเฟิร์นนะครับแนะนำว่าผมฟังทั้งเพลงเนี่ยใบเฟิร์นจะเขย่าเสียงตลอดหรือเกือบจะทุกคำเลยซึ่งบางครั้งมันทำให้ฟังดูเหมือนเสียงสะอื้นน่าจะปรับตรงที่มันสั่นด้วยและก็มีตรงที่มันนิ่งด้วยจะทำให้มันเกิดลักษณะของความแตกต่างของอารมณ์ที่เราแยกแยะมันออกได้ไม่งั้นเพลงมันก็จะเป็นความรู้สึกเดียวกันไปทั้งหมดสำหรับสองคนนี้วันนี้ต้องขอชมครับว่าร้องได้ดีมากๆครับ
โอเคครับ perfect
จริงๆไม่ได้ตินะมีคำแนะนำกับคำชม
คำแนะนำมากกว่าผมคิดว่านะฮะชนะกันคงสูสีแหละ
จะได้รู้ผลกันนะบัดนี้ครับลำปางหรือสมุทรปราการจะเป็นจังหวัดที่4
และคะแนนของน้องเบนจากลำปางคือ 993 คะแนนครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าจะชนะต้องทำได้ 999 เหมือนที่น้องเบนเคยทำ
ต้องการ 999 เลยครับ 93 จาก
994
994 นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ 4 คือจังหวัดลำปางครับ อังคารหน้าเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกาฬสินธุ์ปะทะพัทลุงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ารอบรองชนะเลิศกาฬสินธุ์ปะทะพัทลุง
แม่นี้เป็นหนี้ให้ลูกศึกษา สองรุมหนึ่ง
ของแตงกิกับปิ๋วอย่างที่บอกก็พอๆกันแต่แตงกิพี่ชอบนะเปิดมาอารมณ์แค้นเนี่ยพี่ชอบพี่ก็ดูโอ้ยนี่เอาจริงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังละครจบ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกต่องแล้วก็พี่ๆกองเชียร์ทุกท่านนะคะที่มาเชียร์พวกเราจังหวัดสมุทรปราการนะคะยังไงวันนี้ถึงสมุทรปราการจะไม่ได้เข้าไปในรอบชิงเงินล้านนะคะก็จะกลับมาครั้งใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมู่เฮาจากลำปางผ่านเข้าไปแหมรอบนึงแล้วนะเจ้าเป็นกำลังใจคือหมู่เฮาผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศโตยเจ้าขอบคุณเจ้า